อีพ่อนหาบซ่อนกลางมาอีกเลย
<laughs> จะปาก <laughs> ยายพรแล้วเอาถ้วยแบ่งจานแบ่งช้อนแบ่งมาไปสนแล้วใจให้ยามใด กินเลยแม่กินเลย
ระวังลูกโดดเด้อแม่
แกงหน่อไม้จ้ะพี่น้อง
ลูกโดดหลายๆได้อยู่ในแกงแล้วแม่
ขัวขัวสิ้นขัวสิ้นกับแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่เห็ดขม
ฮ้อนฮ้อน
บ่ฮ้อน
อีแม่ฮ้อนเตะ
บักบวบได้น่ะน่ะ
อีแม่ซอสฮ้อน
มันฮ้อนโดนเด้
กูก็ว่ามันเย็นแล้ว
กินบักบวบบ่ว่า
เออ
อืม
เย็นนะนายแกงแล้วกัน
กินเลยเอาเข้ามาอันนี้ไม่แกงเห็ดแล้วเมื่อวานนี่เห็ดไข่ยายพรเสียดายแล้วอุ่นมาไว้
แกงเฮ็ดประมาณขึ้น
เขาก็จะได้
นะ
แกงเฮ็ดแซ่บ
เลย
แมน
กระดอก
แซ่บอยู่กระดอ
กินกินแซ่บอยู่แซ่บอีหลีแหละ
เอ้ากินผู้เดียวแล้วเมื่อคืนนี่แม่บ่กิน
ขึ้นยายเหนียวมากินข้าวมันเลยบ่เหมือน แม่นบ่ขึ้นยายเหนียวมากินข้าวแลงมันบ่
แล้วแม่นอันไปนั่งถ่ายอีหยังมันบ่เป็นธรรมชาติธรรม
แม่นจ้าแม่น
มันเลยบ่เหมือนล่ะ
หยังสิมานั่งมันบ่ถืกดอกข่อยบ่ทายถืกดอก
บ่วันจะให้ บ่วันจะให้ท้ายให้
อืม
ก็เขามาเว้าเขามาเจรจาหยังทายให้หยัง
อ่ะ อืม อ่ะ ที่ไรจ้าซ่อนกลางอ่ะ ว่างก็กินผู้เดียวยังเห็นไอ้แกงเห็น
ก็ ไปกินอยู่ด้วย
อืมเดี๋ยว
อันเมื่อวานเนี่ยก็บอกหมอ
เสียงอีหยัง
โทรศัพท์มาปิดนะ
อีละปีก็ได้ ว่ามันเสียงอีหยัง <coughs> ข้าวหยังเนี่ยข้าวไหม้ปะ
บ่
โอ้ยแกงหน่อไม้ใส่เห็ดขม
ไม้หอมหอม
ก็ไม่ปน
มาจากพี่น้องมากินน้ำกันบัดนี้สวัสดี
ไม้หอมห่วยห่วย
กินเสียงโรงเรียนเด้อค่ะเด้อพร
แปดโมงพอดี
เมื่อวานนี่ไปหาบักบวบคือเล่นน้อยเดียววันนี้หน่อย
ซ่อน
อีนางไปหาได้หอบนึง
พระเจ้า
เอ้ยแมงวันก็ได้เนาะอืม
ว่าจะ
จ้า
สั้นกว่าสิว่าเข้าไปหาเห็ดหรือไปน้ำกันผู้หนึ่งได้ผู้หนึ่งบ่ได้
จ้าหาดีแล้วจิ๋วจันว่าเออนางกูหาดีแล้ว
อืม
ตักโดดออกจากเจ้าก็แม่
ดักโลด
อืม
ใจบักบวบคือใจน้อยเดียว
บักบวบบ่ใส่หลายยามันจืดใส่เพราะเป็นสีสัน
ฮ้อน
อืม
ฮ้อนคือแม่ว่า
อืมจากงานแล้ว
สิกินแกงหน่อไม้หรือสิกินบักบวบถามเอาบ่แขนเสียค่ะแขนเสีย
อืม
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 เห็ดขมจัด
แมงวันมาตอมเนี่ย
อันนี้ขัวสิ้น
ขัวลาบบ่มันขัวซีนขัวลาบ
เนี่ย
ขัวลาบ
แซ่บแซ่บ
อืม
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 อืมฮ้อน
แม่ก็บ่บอกใครว่าฮ้อน
ตัวไปตัวมัน
น้ำใหม่ใหม่บอกฮึ
บ่
ยายพรได้เป็นผู้ขัว
เอ้ย บ่ใหม่ค่ะขะเบียใหม่บ่
โอ้ยขอฮ้อนขอฮ้อนอันนี้
พอดีนางเฝ้าเด้
ได้ปาก
ขอฮ้อนดาดปากข่อยอีแม่ก็บ่วางได้ เอฟซีที่น่ารักก็สิมาว่าตายโลดอยู่เนาะ
ว่ายุ่นเดี๋ยว สวบ
จะรวดหลายว่าสิ
มันจะรวดหลายห้อน
ใครอีใครอยากจะมักหรอกให้กิน
คันบ่ใจอีเสียอยากก็ว่าคุณ
ให้กิน
คันกูหัวกูก็อยากหัวน้อฮอน
อ่ะแซ่บเด้ออันนี้
เขาสิดา
เยอะงานกันแล้ว
บ่
ซ้อน
โอ้
ตอนกลาง
แต่ผ้าหอบฟาดถิ่มจากมือ
แม่นละแม่ โคตรจ้ะ
อืม เนี่ยมันซ้อนกลาง
อืมกินฮ้อนช้อนกลาง
อีพออีแม่กูพากินมาตะกี้ไปเห็นใจ
บ่
ซ้อนขั้นเดียว
ตะกี้
คันเดียวชด
สดมือ
ตะกี้เนาะ
ไปฮอด อาเก่า
ตะกี้เนาะเดี๋ยวนี้กินฮ้อนช้อนกลาง
อยากแค่กรุงเทพมาอยู่น้ำเฮา
เออเขาจะสมัครนะ
ยายพรมาอยู่ผ้ากินซ้อนกลางอีแม่แล้วใจให้พอกระใจให้ หาบมาว่าสั่นถ้วยกับซ้อนก็จากวี ใช่ว่าเราเป็นผู้ล่าง
อืม
ต้นมาใหม่จะเป็นเทศปกดอก
กันมันคน
เออยายพรเด้อเฮ็ด
กระเดีย
อืมอยากเขาแซ่บ
เขาปากกับบ่หลง
อืม อาซ้อนตัวน้อยตัวเนาะ
ได้มากับนี่เลยเหรอบ่จะเบา อืม หอนบ่เศร้า <laughs> ขอบคุณหลายๆพี่น้อง